วันนี้นะคะขวัญเอา 5 เทคนิคฝึกภาษาฝรั่งเศสที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันมาฝากค่ะ มีเทคนิคใดบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เทคนิคที่1นะคะก็คือการฝึกฟังพอดแคสต์นะคะทำไมถึงเป็นพอดแคสต์พอดแคสต์นี่มันจะต่างจากวิดีโอใช่ไหมคะ เพราะว่าวิดีโอเนี่ยเราต้องนั่งดูรูปภาพต้องตั้งใจฟัง แต่พอดแคสต์นี่มันมีแต่เสียงเนาะ เราลองเอาพอดแคสต์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราสนใจ ใครชอบทำ เกี่ยวกับเรื่องอะไรการพัฒนาตัวเองหรืออะไรก็ตาม หรือเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเรื่องอะไรก็ตามในเรื่องที่เราสนใจเนี่ยสามารถเอามาฟังได้นะคะ ในระหว่างที่เราเดินทาง ในระหว่างที่เรากำลังทำความสะอาดทำอาหารทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันไม่ต้องใช้สมาธิอะไรมากนะคะ ก็สามารถที่จะฟังไปในพร้อมๆกัน และที่สำคัญก็คือแนะนำให้ฟังนะคะในเรื่องที่เราสนใจ แล้วก็ฟังในระดับภาษาของตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากให้ขวัญแนะนำพอดแคสต์อะไรก็พิมพ์ไว้ด้านล่าง ถ้ามีใครสนใจเยอะนะคะ เดี๋ยวขวัญจะทำคลิปเพิ่มเติมว่ามีพอดแคสต์อะไรที่ขวัญแนะนำให้ไปลองฟังกันดูเนาะ ข้อที่2นะคะก็คือการฝึกพูดเนาะแน่นอนเราเรียนภาษามาเราเองก็ทำไม เราก็อยากพูดใช่ไหมคะ เราก็อยากพูดให้มันได้ใช่ไหม วิธีการนะคะก็คือว่าถ้าใครนะคะอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่แล้ว มีเพื่อนมีแฟน มีคนในครอบครัวที่เป็นคนฝรั่งเศสนะคะคุณถือว่าคุณโชคดีมากนะคะ ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะนำสิ่งที่ตัวเองเรียนนะคะ ในทุกวันเนี่ยไปฝึกพูด แต่ถ้าใครบอกว่าครู ด้วยความว่าเราเองไม่ได้อยู่ที่ฝรั่งเศส ไม่ได้มีคนมีเพื่อนหรือคนในครอบครัวเนี่ยเป็นคนฝรั่งเศสเราจะทำยังไง วิธีการก็คือการพูดกับตัวเอง <laughs> เรียกว่า เราไม่ได้บ้านะคะเราไม่ได้เพี้ยนนะคะ เราสามารถพูดกับตัวเองเป็นภาษานั้นๆนะคะ ภาษาที่เรากำลังฝึกอยู่ วิธีการนะคะเราไม่ได้ไปซีเรียสว่าเราจะต้องมีคู่สนทนาเสมอไป เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่เราพูดแม้กระทั่งพูดกับคนเดียวเนี่ย มันจะฝึกสมองของเรานะคะ ให้คิดเป็นภาษาฝรั่งเศส ให้เราดึงคำว่าเอ๊ะถ้าฉันจะพูดประโยคนี้ ฉันจะต้องใช้คำศัพท์ไหน ฉันต้องใช้ประโยคอะไรแต่ทำให้เราลองคิดลองนึกเป็นภาษาฝรั่งเศส หรือบางคำถ้าเราไม่รู้เนี่ย เราก็อาจจะทำไมคะ อาจจะไปหาคำศัพท์เพิ่มเติม หาประโยคเพิ่มเติม ถ้าเราจะพูดประโยคเนี้ยในภาษาฝรั่งเศสเราจะพูดยังไงดีนะคะ มันทำให้เราฝึกคิดนะคะ ข้อที่3นะคะก็คือการ เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ในทุกๆวัน อาจจะตั้งเป้าก็ได้นะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ 5 คำ 10 คำ เป็นคำศัพท์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะ ไม่ต้องไปเรียนศัพท์อะไรที่มันดูแบบยากเย็นที่เราก็ไม่รู้ว่า เราจะมีโอกาสได้ใช้เมื่อไหร่ วิธีการนะคะขวัญแนะนำให้ เรียนศัพท์ที่เราสนใจนะคะ อาจจะได้เป็นหมวดหมู่ก็ได้ สมมติใครทำงานร้านอาหาร ดูซิว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ต่างๆในการทำครัว นะหม้อกระทะนะคะเรียกว่าอะไรในภาษาฝรั่งเศสเครื่องปรุงอันนี้อันนี้ในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรเรียงคำศัพท์เป็นหมวดหมู่หมวดหมู่ก็ได้ ซึ่งในช่องของขวัญเนี่ยก็มีคำศัพท์เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนสามารถที่จะลองค้นหานะคะ หรือถ้าใครอยากให้ขวัญทำศัพท์อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างเนาะเดี๋ยวขวัญจะไปรวบรวมมาทำเป็นคลิปให้นะคะ ก็และแน่นอนนะคะเวลาเรียนคำศัพท์เนี่ยก็คืออย่าจำจำท่องท่องอย่างเดียวนะคะ ก็คือให้ลองหาตัวอย่างประโยคนะคะ แล้วก็เอาศัพท์ที่เราเรียนรู้เนี่ยไปใช้สำคัญคือการใช้เลยนะคะ ก็คือว่าถ้าเรียนมาแล้วเราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้เอาไปอยู่ในชีวิตประจำวันเลยนะคะยังไงก็ลืมเนาะเทคนิคที่4นะคะ เทคนิคที่ 4 ก็คือการฝึกเขียน ใครเคยเขียน journal หรือว่าไดอารี่นะคะใครเคยเขียนไหม ว่าวันนี้เจออะไรโน่นนี่นั่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเขียนยาวเป็นนิยายนะคะ เขียนเป็นสั้นๆก็ได้ 5 ประโยค 10 ประโยค วันนี้ไปเจออะไร วันนี้รู้สึกยังไงไปทำอะไรมาบ้าง เป็นประโยคสั้นๆ นะคะ ก็สามารถที่จะฝึกภาษาเพราะว่าสำคัญเลยนะคะ หลักเนี่ยมันคือฝึกให้เราคิดนะคะว่าเอ๊ะวันนี้เราไปเจอเรื่องนี้ เราไปเจอประโยคนี้ ภาษาฝรั่งเศสเราจะเขียนยังไง เอาคำศัพท์ที่เราเพิ่งได้มาใหม่ มาลองฝึกเขียนดูไหม ต่อมาเทคนิคสุดท้ายนะคะ เทคนิคที่ 5 นะคะ ก็คือการดึงภาษาฝรั่งเศสเนี่ย เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยให้มากที่สุด ภาษาเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวว่าเราเป็นคนฉลาดไม่ฉลาด ไม่ได้เกี่ยวด้านนั้นเลย อยู่ที่ว่าการฝึกฝนการใช้บ่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างสมมติว่าปกติโทรศัพท์ของเรานะ ใคร ใช้โทรศัพท์มือถือก็น่าจะมีทุกคนอยู่แล้ว เราใช้เวอร์ชั่นภาษาไทยบางคนใช้เวอร์ชันภาษาอังกฤษ เราเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศสดูไหมภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรนะในปุ่มกดแต่ละอันเห็นไหมดึงเอามาใช้ชีวิตประจำวันเพราะเราใช้โทรศัพท์ทุกวันอยู่แล้ว นอกจากนี้มีอะไรอีกอ่ะใครตามสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ แทนที่เราจะไปตามโซเชียลที่เป็นแต่ภาษาไทย ลองตามสื่อโซเชียลFacebook IG ของคนที่เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสอาจจะตามเพจขวัญก็ได้หรือคุณครูท่านอื่นๆ ที่เขาก็ให้ความรู้ด้านภาษาฝรั่งเศสก็ได้เช่นกัน เพราะเวลาเราเลื่อนฟีดทำไม เราก็จะได้เจอภาษาฝรั่งเศสอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะแทนที่จะอ่านแต่เรื่องดราม่าหรืออะไรที่มันแบบไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ทำให้ชีวิตเราพัฒนานะคะ ถ้าใครกำลังเรียนนับเลขอยู่นะให้พยายามดึงมาใช้ในชีวิตประจำวัน สมมติ ปกติเรานับเลขนะเป็น 1 2 3 4 ลองฝึกนับแบบฝรั่งเศสดู un deux trois quatre อะไรก็ว่าไป กำลังนั่งรถอยู่หรือขับรถอยู่ เห็นป้ายทะเบียนด้านหน้า เป็นตัวเลข เอ๊ะตัวเลขตัวนี้ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไร ลองฝึกคิดเป็นภาษาฝรั่งเศสดู ป้ายอันนี้มันขึ้นตัวเลขมา เห็นเลข 30 แทนที่จะคิดว่าเป็นเลข 30 คิดเป็นอะไร trente เนาะเอาเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน หรือบางทีใครไปจ่ายตลาดก็จะต้องจด รายชื่อสิ่งที่เราต้องซื้อใช่ไหมคะ แทนที่เราจะจดเป็นภาษาไทยนะเราจดเป็นภาษาฝรั่งเศสนี่ผักอันนี้ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรนะคะจะไปซื้ออันนี้นี้ลองจดรายการเป็นภาษาฝรั่งเศสดูลองดึงเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน นี่คือการฝึกภาษาที่มันง่ายที่สุดเลยนักเรียนคือไม่ต้องไปแบบโอ้โหนั่งเรียนตำราหนึ่งเล่มนั่งจำจำท่องท่องมันน่าเบื่อถูกไหมวิธีการที่ง่ายที่สุดดึงเข้ามาในชีวิตประจำวัน หรือไปซื้อของต่างๆบรรจุภัณฑ์ที่เขาห่อ ลองดูซิว่าเอ๊ะอันนี้มันเรียกว่าอะไรคืออะไร นี่ก็คือการเรียนจากในชีวิตประจำวัน แล้วคุณก็เอามาได้ใช้ได้เลย ก็หวังว่าเทคนิคเหล่านี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะและถ้าใครมีเทคนิคอะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วมัน work ทำแล้วมันโอเค ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะเป็นการแชร์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เผื่อใครสนใจก็จะได้เอาไปลองฝึกดูนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย